จะพาไปติดตามเรื่องราวนะครับที่ต้องพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศในปัจจุบันเพราะว่ากรมควบคุมมลพิษนะครับจับมือเทศบาลนครหาดใหญ่ลุยนะครับงานเกี่ยวกับการตรวจจับรถควันดำลดฝุ่น PM 2.5 สร้างอากาศให้กับประชาชนไปติดตามครับ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 กรมควบคุมมลพิษนะครับโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมและกรมควบคุมมลพิษที่ 16 ร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดปฏิบัติการเข้มข้นตรวจจับและห้ามใช้รถยนต์ควันดำเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยได้รับเกียรติจากดร.สุทธิพล เอี่ยมประเสริฐกุลรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษพร้อมด้วยพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับตรวจสอบยานพาหนะที่ปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐาน บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยจะเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพื่อป้องกันและลดปัญหามลพิษทางอากาศ ดร.สุทธิพล เอี่ยมประเสริฐกุลรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเปิดเผยว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้บูรณาการความร่วมมือกับหลายหน่วยงานเร่งที่จะดำเนินมาตรการรับมือปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง โดยเน้นการป้องกันและควบคุมการปล่อยมลพิษจากแหล่งกำเนิดทั้งในเขตเมืองพื้นที่ป่าพื้นที่เกษตรกรรมและหมอกควันข้ามแดนพร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดหลักของฝุ่นละออง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศจากการตรวจสอบพบว่าจำนวนรถนะครับที่ปล่อยควันดำมีน้อยอย่างไรก็ตามแหล่งกำเนิดมลพิษอีกส่วนหนึ่งก็มาจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งภาครัฐมีความเข้มงวดตรวจสอบและกำชับให้ปฏิบัติตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัด สำหรับรถยนต์ที่ปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐานก็จะถูกระงับการใช้งานชั่วคราวเป็นเวลา 15-60 วัน จะถูกปรับด้วยนะครับสูงสุด 4,000 บาทสำหรับรถยนต์ทั่วไปและ 5,000 บาทสำหรับรถโดยสารและรถบรรทุก นอกจากนี้รถที่ปล่อยควันดำเกินมาตรฐานจะถูกติดสติกเกอร์ห้ามใช้ชั่วคราวเจ้าของหรือว่าผู้ครอบครองต้องดำเนินการปรับปรุงแก้ไขภายใน 30 วันครับ นั่นก็คือเรื่องของมาตรการนะครับถ้าตรวจเจอตรวจพบว่ารถคันไหนปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐาน ขณะที่พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ได้รับรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมนะครับในระดับประเทศก็นับเป็นความสำเร็จของทุกภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดันให้หาดใหญ่เป็นเมืองสะอาดปลอดฝุ่น PM 2.5 โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาครัฐเอกชนสมาคมผู้ประกอบการขนส่งและประชาชนซึ่งปัจจุบันเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ติดตั้งเครื่องวัดค่าฝุ่นละออง 6 จุดด้วยกันนะครับในพื้นที่สำคัญอย่างเช่น ที่สถานศึกษาสถานที่ออกกำลังกายและสวนสาธารณะนอกจากนี้ยังได้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อนำเข้าเครื่องดักจับฝุ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการควบคุมมลพิษทางอากาศในอนาคตนะครับ ก็ ทราบข่าวนี้แล้วหรือว่าเข้าใจ มาตรการในการคุมเข้มนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ให้มันดีขึ้นก็ลองดูนะครับว่า ถ้าที่บ้านหรือท่านผู้ชมใช้รถนะครับที่ ปล่อยควันดำออกมาเกินค่ามาตรฐานก็ไปปรับเปลี่ยนปรับแก้ไขให้ใหม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาตรการนะครับเรื่องของกฎระเบียบที่วางเอาไว้เนี่ยนะครับถ้าถูกจับถูกปรับมาแล้วก็จะเสียเวลาด้วยนะครับโดยเฉพาะรถขนส่งเนี่ยนะครับถ้าเกินค่ามาตรฐานไหนจะเรื่องของค่าเสียเวลาแล้วก็ถูกปรับอีกนะครับก็ลองดูนะฮะไปปรับแก้ไขให้เรียบร้อยด้วยนะครับ